มาสดๆร้อนๆเลยนะจากบ้านลูกค้าเลยนะ นะครับรถก็เข้ามาใหม่นะเพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับก็เดี๋ยวจะไปรีวิวที่ร้านนะครับอ่าให้ถ่ายรอบคันดูประมาณนี้นะครับ อ่าล้อสวยเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ สำหรับรถคันนี้นะ Revo สองจุดสี่ ตัว E นะครับตัว E นะตัวนี้เป็นตัว E นะอ่า โอเคช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้สวยกริบเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้าสดๆร้อนๆเลยนะครับกำลังขับรถกลับร้านนะ Revo ด้านหลังนะ <laughs> กำลังกลับนะเดี๋ยวไปรีวิวกันที่ร้านกันนะครับตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะอ่ะโอเคประมาณนี้นะขอคัสก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับกำลังเอารถสไลด์นะฮะลงนะเอาถาดลงนะครับเดี๋ยวมารีวิวกันนะฮะตอนลงเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค มาสดๆร้อนๆเลยนะจากบ้านลูกค้าเลยนะอ่ารีวิวสภาพก่อนเก็บงานให้ลูกค้าได้ชมนะเผื่อลูกค้าบางท่านแบบอยากจะเอาแบบสภาพแบบนี้ไปเลยนะก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาไปล้างนะแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบสีตัวรถก็สวยแล้วนะคันนี้นะว่าเลขไมล์มันแค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรานะพาไปชมนะสภาพรอบคันนะฮะไปกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมสภาพรอบคันนะเริ่มจากบริเวณด้านหน้าตัวรถก่อนนะกระจงกระจกอะไรพวกนี้ก็ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับฝากระโปรงอะไรพวกนี้เดิมๆกิ๊บๆเลยนะฮะรถคันนี้นะย้ำเลยว่าสีเดิมทั้งคันนะครับสติกเกอร์พวกนี้เดี๋ยวเราจะลอกออกนะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะสภาพด้านหน้าตัวรถนะครับ โอเคไฟก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะไฟเดิมๆเลยประมาณนี้นะครับอ่าโอเคโอ้ยด้านหน้ามีมีลิ้นด้วยฮะมีลิ้นกันชนชุดแต่งด้วยด้านหน้านะ อ่าของ S Sporty นะครับโอเค อ่าถ้าล้างมานี่คือกิฟเลยนะคันนี้นะครับ โอเคเดิมๆเลยนะ สภาพตัวรถนะครับ อ่าอย่าเร่งแสงนิดนึงนะครับผมอ่า สภาพรอบคันก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค เป็นตัว E นะครับตัวนี้เป็นตัว E นะ E prerunner นะอ่ามีตรงคาร์บอนด้วยนะ Revo ตรงนี้นะครับโอ้ สวยงามนะช่วงลงช่วงล่างนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะ อ่า โอเคนะฮะโอ้ยางอะไหล่นี้ไม่ไม่เคยลงพื้นเลยนะสภาพ กิ๊บๆเลยนะฮะ โอเค นะสภาพรอบคันก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วสวยเลยนะสภาพรอบคันนะอ่าเดี๋ยวมาดูในเรื่องของล้อก่อนนะครับอ่านี่เป็นล้อ ที อี นะอ่าสีดำนะสีสีสีอ่าลมควันอ่าประมาณนี้นะเทาเทาแบบลมควันนะประมาณนี้หยอดแดงนะครับอ่ายางก็สองหกห้าหกสิบนะครับขอบสิบแปดนะฮะปีสองพันยี่สิบนะอ่ายางนี่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะทั้งสี่เส้นนะครับล้อด้วยเช่นกันนะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันนะครับ อ่าสภาพภายในนะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ โอเค ครับเปิดได้นะครับตัวนี้ อ่ารถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้ย้ำเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับเอกสารต่างๆนะอ่ากุญแจเนี่ยอ่ามีสองดอกนะอีกดอกหนึ่งคาไว้ในรถอยู่นะครับคาอยู่ตรงเบ้ากุญแจอยู่นะกุญแจสองดอกนะครับ อ่าเอกสารเนี่ยโอ้โหมีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ book service นะฮะแล้วก็ตัว warranty อะไรต่างๆเนี่ย อ่าพวกเนี้ยมีครบหมด นะฮะสมุดอะไรพวกนี้ อ่าประมาณนี้นะอ่าในเก๊ะ อ่ารถรถบ้านมือเดียวก็ประมาณนี้ครับเอกสารอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะครบนะครับ อ่ารถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะ ให้ชมไปเรื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างหลักนะไหนๆก็เปิดประตูมาแล้วนะอ่าน็อตน็อตอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับอ่าไม่มีรอยขันนะ อ่าเม็ดโอเม็ดอาร์พวกนี้อยู่ครบนะฮะโอเคนะฮะประมาณนี้นะสวยๆสวยๆเดิมๆเลยนะฮะ จุดต่อมานะนั่นคือบริเวณด้านหลังนะแคปนะสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้อยู่ครบเช่นกันนะครับคำเตือนระหว่างห้ามเอามือมาแตะนี้นะเวลาปิดประตูนี่หนีบเลยนะฮะประมาณนี้นะเอ็ดอาร์อะไรพวกนี้สวยๆเดิมๆนะโอเคกลมดิกๆเลยนะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคน็อตน็อตอะไรพวกนี้เดิมหมดไม่มีรอยประแจขันนะครับสภาพเดิมๆเลยนะ โอเคนะกาวตรงนี้อยู่ครบนะอ่าเม็ดตรงนี้นะอ่ากาวเม็ดอาร์คนะกาวจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะฮะฝั่งตรงบริเวณคนขับนะฮะฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งคนขับนะเดี๋ยวเปิดมานะอ่ะโอเค โอเคนะฮะ อ่า เริ่มจากบริเวณวงกบแล้วกันนะฮะอ่าดึงกระดูกงูออกมานะฮะเป็นองค์เป็นอาร์คอยู่ครบนะน็อตนะฮะไม่มีรอยประแจขันนะครับน็อตตรงบริเวณนะประตูนะครับตรงนี้นะอ่าเดิมๆเลยนะครับอ่า ยางกระดูกงูตรงแคปนะเม็ดอเม็ดอาร์คอยู่ครบเช่นกันนะตามที่แผ่นกล้องเลยนะฮะโอเคสติกเกอร์ฝั่งแถบขวาก็ต้องมีเหมือนฝั่งแถบซ้ายนะคำเตือนห้ามเอามือไปสอดนะประมาณนี้นะครับอ่ากระจกไฟฟ้านะครับอ่าตัวนี้นะกระจกไฟฟ้านะ control ซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้มี multifunction ตรงบริเวณพวงมาลัยแล้วนะครับอ่าเลขไมล์นะฮะอ่าต้องต้องขึ้นไปสตาร์ทนะรีโวนะครับต้องเหยียบขาไม่งั้นมันไม่ติดนะฮะ อ่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่นะฮะเดี๋ยวรอรอระบบแป๊บหนึ่งนะ หกหมื่นนะหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวิ่งน้อยมากนะครับวิทยุอะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกติหมดนะฮะเดี๋ยวขอปิดนิดหนึ่งนะโอเคสภาพนะ รอบคันแอร์เอออะไรพวกนี้เย็นนะฮะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคันนี้ถ้าล้างทำความสะอาดนี่ถือว่ากิฟเลยนะครับว่าตัวรถนี่มาเพิ่งมารีวิวให้ดูเลยนะ อ่า ภายนงภายในนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพภายในของเครื่องกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับโครงสร้างหลักกันนะตรงบริเวณด้านหน้าเริ่มจากบริเวณฝากระโปรงก่อนนะน็อตเดิมๆนะครับต้องไม่มีรอยประแจขันนะสภาพตัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะครับกาวตรงนี้จิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะฮะตามที่ผมแพนกล้องนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะโอเคจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณนะฮะขาฝาโปรงฝั่งแถบขวานะครับต้องไม่มีรอยประแจขันเช่นกันนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับกาวตรงนี้จิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะฮะโอเคตามที่ผมแพนกล้องเลยนะครับอ่ะบริเวณหม้อน้ำพวกนี้นะสีชมพูเดิมๆจากโรงงานสวยกิ๊บนะครับ อ่า ตัวรถนี่คือแบบห้องเครื่องนี่ยังไม่ได้ล้างนะถ้าล้างมันนี่จะกิ๊บแน่นอนนะฮะประมาณนี้นะให้ดูก่อนนะสภาพก่อนล้างนะฮะสภาพก่อนเก็บงานทำความสะอาดนะครับแผ่นเพจอะไรพวกนี้นะมกมกพวกนี้อยู่ครบถ้วนนะครับรถปีสิบหกนะเดือนจูนนะครับอ่าจูนก็มิถุนายนนะครับผมประมาณนี้นะคานหน้านะฮะตรงนี้ Toyota มกอยู่ครบเช่นกันนะครับอ่าอักษร R ฝั่งแถบขวาอยู่ครบนะฮะอักษร L ฝั่งแถบซ้ายอยู่ครบเช่นกันนะครับอ่าบริเวณคานนะตรงแขนนะเม็ดโอเม็ดอาร์อยู่ครบนะฝั่งแถบขวาก็เหมือนกันนะครับอยู่ครบนะฮะโอเคประมาณนี้นะสภาพตัวรถคันนี้เดิมสนิทนะฮะอ่าน็อตอะไรพวกนี้เดิมหมดนะฮะสติกเกอร์ คิว ซี มกครบหมดนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปสตาร์ทรถสักครู่นะครับผม Revo นะรุ่นนี้ไม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะถ้าเป็น Revo ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับไม่งั้นมันจะสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบใกล้ๆนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไมค์ไปจ่อนิดหนึ่งนะจะได้ฟังเสียงกันแบบใกล้ชิดนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับการรีวิวนะดูรีวิวสภาพตัวรถเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะราคารถคันนี้นะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะออกรถศูนย์บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูรีวิวรถคันนี้แล้วชอบนะและทีนี้ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถคันนี้ด้วยตัวเองนะแล้วก็มีบริการในเรื่องของไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ด้วยนะอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะเอาไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านคุณนะครับตรงนี้ไร้กังวลนะมีมือถือเครื่องเดียวนะสามารถซื้อขายกับเราได้ทั่วประเทศนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะเอารถนะไปทำความสะอาดนะครับภายนอกภายในขัดเคลือบแก้วตัวรถนะครับแล้วก็สปาภายในเครื่องห้องโดยสารพร้อมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะใหม่ที่รับรถคันนี้ไปนะจะได้ปลอดภัยหายห่วงนะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย